เกิดมาเป็นเด็กกาลากินีและถูกทอดทิ้ง ร่อนเร่อยู่แปดเดือน กระหายน้ำและคอยขอน้ำกิน เขาได้รับการอุปการะจากนักท่องเที่ยวใจดี สำหรับคนนั้นความจนไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือคนจนที่คิดว่าตัวเองรวย คนจนที่ไม่คิดหาวิธีรวย และเมื่อพูดถึงความยากจน แอฟริกานั้นเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของโลก ซึ่งในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดของมนุษย์ แอฟริกาควรจะเป็นประเทศที่ก้าวหน้าและเติบโตเร็วที่สุด แต่ในความเป็นจริง ในฐานะประเทศที่กำลังดิ้นรนกับความยากจน ความอดอยากเป็นหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สุดของแอฟริกาในปัจจุบัน สวัสดีทุกคน นี่คือหอจดหมายเหตุเรื่องแปลก จากการสำรวจแสดงให้เห็นว่า ค่าเฉลี่ยหนึ่งในสามของคนในแอฟริกานั้นขาดสารอาหาร ซึ่งยูนิเซฟกล่าวว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กแอฟริกันที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี มีส่วนสูงเตี้ย และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กนั้นมีน้ำหนักน้อย เด็กหลายคนเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความอดอยาก และบางคนก็เสียชีวิตจากความอดอยาก ซึ่งปัญหาความยากจนในแอฟริกานั้นมีอยู่หลายปัจจัย เช่นประวัติศาสตร์อาณานิคม แต่เหตุผลที่สำคัญกว่านั้นมาจากความเชื่องมงายล้าสมัยของชาวบ้านในท้องถิ่น โดยแอฟริกามีขนบธรรมเนียมแปลกๆมากมาย และผู้คนจำนวนมากในแอฟริกาก็เชื่อในไสยศาสตร์ความเชื่องมงายล้าสมัยเป็นพิเศษ ในบางพื้นที่ของแอฟริกามีคำว่าเด็กกาลากินี ซึ่งคำว่าเด็กกาลากินีนั้นมาจากไสยศาสตร์ มันเป็นวิธีการที่พ่อมดบางคนในแอฟริกาใช้ประโยชน์จากความเชื่องมงายล้าสมัยของผู้คน เพื่อพยายามควบคุมผู้คน ภายใต้อิทธิพลของกระแสนิยมนี้ เด็กๆจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆถูกพิษจากไสยศาสตร์ กลายเป็นเด็กกาลากินี ถูกทอดทิ้งในแผ่นดินแห่งนี้ของแอฟริกา และเด็กหลายคนก็เสียชีวิตลงบนแผ่นดินแห่งนี้เช่นกัน ภายใต้อิทธิพลของความคิดแบบนี้ ชาวแอฟริกันเชื่อในการมีอยู่ของพลังเหนือธรรมชาติ ทุกคนเกิดมาและต้องได้รับบททดสอบจากพ่อมด หากมีสิ่งที่โชคร้ายเกิดขึ้นเมื่อเด็กคลอดมา บาทหลวงในท้องถิ่นจะคิดว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกาลากินีที่หากไม่ทำการชำระให้บริสุทธิ์ทันเวลา ก็จะเป็นตัวกาลากินี และจะนำหายนะมาสู่ครอบครัว หากถูกพ่อมดระบุว่าเป็นเด็กกาลากินีที่เป็นตัวกาลากินี ชีวิตของคนผู้นี้ก็จะถึงวาระโศกนาฏกรรม เพราะภาพลักษณ์ของเด็กกาลากินีนั้นเป็นที่รู้จักของคนส่วนใหญ่ ในความคิดของผู้คนนั้นเชื่อว่าเด็กกาลากินีเป็นคนที่จะนำความโชคร้ายมาให้ และจะทำให้ครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้วยิ่งยากจนขึ้นไปอีก ดังนั้นทุกคนจึงกลัวว่าเด็กเหล่านี้จะนำความโชคร้ายมาสู่ตนเอง และพวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ชอบเด็กเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังไม่มีความเห็นอกเห็นใจต่อเด็กเหล่านี้อีกด้วย เด็กที่ถูกระบุว่าเป็นเด็กกาลกินีจะถูกทอดทิ้ง หรือแม้กระทั่งถูกทารุณกรรม พ่อแม่บางคนปฏิบัติต่อเด็กที่ถูกระบุว่าเป็นเด็กกาลกินีด้วยความโหดร้ายมาก ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัตินั้น พวกเขาจะเทกรดเข้มข้นเข้าไปในปากของเด็กเพื่อขับไล่ปีศาจ ซึ่งถ้าหากบาทหลวงบอกว่าการขับไล่นั้นล้มเหลว พ่อแม่ก็จะโยนเด็กไว้ข้างถนนและปล่อยให้สัตว์พาตัวไป แต่ถ้าหลังจากที่บาทหลวงทำพิธีขับไล่ปีศาจในตัวของเด็กกาลกินี แล้วเขาบังเอิญพบสิ่งที่โชคดี พวกเขาก็จะได้รับการพิจารณาว่าเป็นเด็กที่พระเจ้าเลือก และเด็กที่โชคดีเหล่านี้ก็จะรอดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ความเชื่องมงายล้าสมัยเหล่านี้นำไปสู่การที่เด็กหลายคนในแอฟริกาต้องถูกปฏิบัติอย่างโหดร้าย ซึ่งไม่เพียงแต่พวกเขาจะต้องสูญเสียความรักจากพ่อแม่ของพวกเขาไป แต่พวกเขายังจะต้องถูกทุบตี ถูกทรมาน และแม้กระทั่งต้องบาดเจ็บอีกด้วย เด็กเหล่านี้บางคนถูกแม่ของตัวเองทำให้เสียโฉมด้วยของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อน บางคนถูกพ่อของตัวเองตอกตะปูลงบนศีรษะ บางคนก็ถูกญาติญาติจับฝังทั้งเป็น นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านจำนวนมากที่เชื่อว่าการเทน้ำมันเบนซินและน้ำมันดิบลงไปในหูและดวงตาของเด็กกาลกินีจะสามารถขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกไปได้ ความโหดร้ายของพวกเขาทำให้ผู้คนไม่พอใจเป็นอย่างมาก เด็กส่วนใหญ่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กกาลกินีล้วนเป็นเด็กที่เพิ่งหัดเดิน พวกเขารอดชีวิตมาได้คืนแล้วคืนเล่า โดยอาศัยการเก็บขยะและอาหารที่บริจาคโดยผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งไม่รู้ว่าพวกเขารอดมาได้ด้วยจิตใจและความแข็งแกร่งแบบไหนกัน แต่หนึ่งในเด็กกาลกินีได้ดึงดูดความสนใจของโลก เขาเป็นเด็กเร่ร่อนในแอฟริกาที่รู้จักกันในชื่อเด็กชายขอน้ำตัวน้อย ภาพถ่ายที่ครั้งหนึ่งเคยเผยแพร่อย่างกว้างขวางบนอินเทอร์เน็ต ได้เห็นภาพของเด็กชายผิวดำตัวน้อย ที่กำลังถูกผู้หญิงผมสีขาวป้อนน้ำอยู่ โดยเด็กชายพยายามดูดน้ำที่ผู้หญิงผมสีขาวยื่นให้กับเขา เด็กชายตัวน้อยคนนี้ผอมแห้งมาก และไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าอะไรเลย ผิวดำคล้ำ ซึ่งผอมจนสามารถเห็นกระดูกของร่างกายได้อย่างชัดเจน แขนขานั้นลีบ แต่ท้องกลับใหญ่มาก เขาไม่มีความว่องไวและความสดใสที่เด็กควรจะมี เมื่อเทียบกับสาวผมบลอนด์ที่มีสุขภาพดีที่นั่งยองอยู่ข้างๆนั้น เด็กคนนี้ก็ดูอ่อนแอและไร้กำลังมาก แม้ว่าเราจะมีภาพจำที่คิดโดยไม่รู้ตัวว่า คนที่มีรอยสักอยู่ทุกที่ในร่างกายจะเป็นคนไม่ดี แต่เด็กสาวผมขาวในภาพนี้กลับมีความปรองดองและใจดีมาก หลังจากปล่อยภาพออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความตกใจและเห็นอกเห็นใจ และพวกเขาก็ได้ริเริ่มที่จะบริจาคเงินและสิ่งของให้กับเด็กชายตัวน้อย และบางคนก็แสดงความเต็มใจที่จะรับเด็กชายตัวน้อยมาเลี้ยง อย่างไรก็ตาม ในสายตาของคนที่เมตตาเหล่านี้ เด็กชายตัวน้อยนั้นแตกต่างจากพวกเขาเสมอ พวกเขาคิดว่าเด็กชายตัวน้อยเป็นสัตว์เลี้ยงของหญิงสาวผมขาว แต่โชคดีที่เด็กสาวผมขาวคนนี้ไม่เพียงแต่พาเด็กน้อยไปตรวจที่โรงพยาบาล แต่ยังรับเลี้ยงเขาอย่างเต็มใจ และสาเหตุอะไรที่ทำให้ผู้หญิงผมสีขาวรับเลี้ยงเขา เป็นที่เข้าใจกันว่า ผู้หญิงผมสีขาวในภาพเป็นผู้หญิงที่มาจากเดนมาร์กที่มีชื่อว่าอันจา เธอเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในแอฟริกา และพวกเขาก็รู้เกี่ยวกับความยากจนในแอฟริกาก่อนที่จะมาอีกด้วย แต่หลังจากมาถึงก็พบว่าสถานการณ์ที่นี่ได้ล้มล้างความรู้ความเข้าใจของพวกเขา ที่นี่มีทะเลทราย ทุ่งหญ้า และยังมีทิวทัศน์ทางมนุษยศาสตร์เชิงนิเวศและธรรมชาติดั้งเดิม ซึ่งตามเหตุผลแล้ว อย่างน้อยไม่ควรจะขาดแคลนอาหารและที่พักในแอฟริกา อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องแปลกที่ ชาวแอฟริกันไม่เคยสามารถแก้ปัญหาเรื่องอาหารและที่อยู่อาศัยได้เลย เมื่อเดินไปบนถนนในไนจีเรีย ด้านข้างจะเป็นกระท่อมมุงจากและกำแพงโคลน อันจามองไปดูบ้านหลังเล็กๆเหล่านี้มักจะแออัดไปด้วยครอบครัวหนึ่งหรือสองครอบครัว ซึ่งแต่ละครอบครัวจะมีลูกถึงหกหรือเจ็ดคน ซึ่งรู้สึกหดหู่มาก งานในแอฟริกานั้นมีจำกัด และส่วนใหญ่จะพึ่งพาผู้ชายในการตัดไม้มาเผาถ่าน และทำอิฐดินเหนียว เพื่อแลกกับเงินเดือนที่น้อยนิด แต่เงินเดือนขั้นต่ำเช่นนี้ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูเด็กจำนวนมากได้ สำหรับเด็กที่ไม่มีเงินไปโรงเรียนและกินข้าว พวกเขามักจะเดินเตร่ไปตามถนนเป็นกลุ่ม ทันทีที่นักท่องเที่ยวออกมาบริจาคอาหารให้ เด็กๆเหล่านี้ก็จะมาล้อมรอบพวกเขาทันที ที่นี่นั้นขาดแคลนสิ่งของ ของเล่นเด็กก็คือล้อขอบเหล็กของจักรยานเก่า และรถไฟจากนักท่องเที่ยวและที่ทำจากกล่องน้ำผลไม้ที่เหลือ หนังสติ๊กจากกิ่งไม้ที่ทำเอง ซึ่งพวกเขาสามารถเล่นกับของเหล่านี้ได้เป็นเวลาหลายวัน โดยปกติแล้ว เด็กที่มีชะตากรรมอันน่าสลดใจจะอยู่ในเพิงไม้ที่เรียบง่ายข้างถังขยะ เพื่อรอให้นักท่องเที่ยวนำอาหารที่เหลือมาทิ้งลงในถังขยะ และเมื่อนักท่องเที่ยวโยนอาหารลงไปในถังขยะ ก็จะทำให้เด็กกลุ่มหนึ่งแย่งกันเอื้อมมือเข้าไปในถังขยะเพื่อหามัน ทุกๆครั้งที่อันจาเห็นสิ่งนี้ ในใจเธอจะเศร้าเสมอ ดังนั้นเธอจึงเข้าร่วมทีมอาสาเพื่อช่วยแอฟริกา เธอเห็นอกเห็นใจเด็กๆเหล่านี้มาก ซึ่งระหว่างทางอันจาจะแจกอาหารส่วนใหญ่ในกระเป๋าของเธอให้กับเด็กๆเหล่านี้ โดยในวันนั้นอันจาได้ออกมาเดินเล่นกับเพื่อนๆ แต่เมื่อพวกเขาเดินไปถึงข้างๆถังขยะ ก็ได้เห็นเด็กชายตัวน้อยที่มีส่วนสูงน้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร เนื่องจากการขาดอาหารเป็นเวลานาน เด็กคนนี้จึงหิวมากจนเหมือนชั้นของผิวหนังที่ห่อหุ้มรอบโครงกระดูก เหลือเพียงผิวแห้งอยู่ชั้นเดียว และเนื่องจากการขาดสารอาหารเป็นเวลานาน ท้องของเขาก็ใหญ่มากจนไม่กลมกลืนกับร่างกาย ซึ่งความอดอยากเป็นเวลานานนั้นทำให้น้ำมาสะสมอยู่ในช่องท้องของเขา เขาเดินโซเซมาถึงเท้าของอันจาอย่างอ่อนแรง มองอาหารในมือของอันจาอย่างเฉยชา และเอาแต่กลืนน้ำลาย ดังนั้นอันจาจึงเอาน้ำและบิสกิตของเธอออกมา เตรียมที่จะป้อนให้กับเด็กชายตัวน้อย เมื่อมองไปที่น้ำและอาหารในมือของอันจา ดวงตาของเด็กชายตัวน้อยก็เต็มไปด้วยความปรารถนา โดยเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีวันที่โชคดีขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเขามีแรงน้อยมาก ซึ่งน้อยเกินกว่าที่จะถือขวดน้ำหนึ่งขวดได้ ดังนั้นอันจาจึงต้องนั่งยองๆ และถือขวดน้ำเพื่อป้อนให้กับเด็กชายตัวน้อย เมื่อเห็นเด็กดูดอย่างแรง อันจาก็ค่อยๆป้อนน้ำให้เด็กชายตัวน้อยดื่มอย่างระมัดระวัง กลัวว่าเด็กน้อยจะสำลัก ดังนั้นจึงยกปากขวดน้ำขึ้นให้เอียงขึ้นเล็กน้อย มันยากที่จะจินตนาการว่าเด็กคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง เด็กนั่งยองๆลงกับพื้น และดื่มน้ำแร่ที่อันจามอบให้กับเขา อย่างหวงแหนในทุกๆหยด ราวกับดื่มของที่อร่อยที่สุดในโลก ในความเป็นจริง นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับเด็กชายตัวน้อย เขาไม่ค่อยได้ดื่มน้ำแร่บริสุทธิ์ เขามักจะได้ดื่มแต่น้ำเสียหรือน้ำขังบนพื้นดิน ซึ่งในแอฟริกา น้ำบริสุทธิ์นั้นจะมีราคาแพง และไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถดื่มได้ ฉากที่อยู่ตรงหน้าทำให้อาสาสมัครทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ อันจากก็ร้องไห้เช่นกัน ซึ่งนอกจากอาสาสมัครแล้ว ก็ไม่มีผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ข้างๆเด็กน้อยเลย เห็นได้ชัดว่าเด็กตัวน้อยถูกครอบครัวทอดทิ้ง ยากจะจินตนาการว่าเด็กที่ไม่มีความสามารถในการพึ่งพาตนเอง สามารถอยู่ภายนอกตามลำพังได้อย่างไร ในเวลานั้นก็มีคนใช้ภาษาท้องถิ่นพูดเกลี้ยกล่อมอันจาว่า เขาเป็นเด็กกาลกินี คุณควรอยู่ให้ห่างจากเขา มิฉะนั้นความโชคร้ายของเขาจะส่งถึงคุณ แต่ละประเทศและแต่ละภูมิภาคจะมีความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ศาสนาส่วนใหญ่สอนเนื้อหาในแง่ดี เช่นการทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ในแอฟริกานั้นแตกต่างกัน ความเชื่อทางศาสนาของที่นี่สอนให้ผู้คนละทิ้งลูกๆของตัวเอง แนวคิดดังกล่าวอันจาเองก็ไม่สามารถเข้าใจได้ ดังนั้นเธอจึงไม่เคยให้ความสนใจกับชาวบ้านบางคน ที่ส่งต่อความคิดทางศาสนาให้กับเธอ เมื่อเห็นว่าเด็กชายตัวน้อยดื่มจนเกือบจะหมดแล้ว อันจาก็หยิบบิสกิตที่นำมาออกมาและมอบให้กับเขา เมื่อมองไปที่บิสกิตในมือ สีหน้าของเด็กชายตัวน้อยก็เต็มไปด้วยความสงสัย ปรากฏว่าเด็กคนนี้ไม่เคยเห็นบิสกิตในมือมาก่อนเลย เมื่อมองไปยังเด็กที่น่าสงสาร อันจาก็แสดงให้เขาเห็นว่ามันเป็นบิสกิตที่สามารถรับประทานได้ และแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆป้อนเข้าไปในปากของเขา เมื่อมองดูเด็กน้อยที่กำลังกินบิสกิต อันจารู้สึกเห็นอกเห็นใจมาก สถานการณ์เช่นนี้เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน ก่อนที่เธอจะมาอย่างที่นี่ ประเทศหนึ่งจะยากจนได้ขนาดไหน คราวนี้เธอได้เห็นมันจริงๆแล้ว และในขณะที่อันจากำลังเตรียมจะไปที่สถานที่ต่อไปกับเพื่อนๆ ก็ได้ยินเสียงดังขึ้นทันทีที่ก้าวไปข้างหน้า อันจาหันกลับไปมอง เห็นเด็กอายุสิบกว่าปีคนหนึ่งพยายามแย่งบิสกิตที่เหลือในมือจากของเด็กชายตัวน้อย เด็กชายตัวน้อยกำขนมเอาไว้แน่นและไม่ต้องการที่จะให้ขนมกับอีกฝ่ายไป แต่มันกลับนำมาซึ่งความรุนแรงของอีกฝ่าย แต่เด็กที่มีอายุเพียงสองขวบจะเป็นคู่ต่อสู้ของเด็กสิบกว่าปีได้อย่างไรกัน เพิ่งประสบกับสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิต ต้องประสบกับความสิ้นหวังอย่างกระทันหัน เด็กสิบกว่าปีคนนั้นเหวี่ยงเด็กน้อยลงกับพื้น เด็กน้อยได้แต่ร้องไห้ ลุกขึ้นยืนและพยายามเอาบิสกิตที่เป็นของตัวเองกลับคืนมา เมื่อเห็นฉากนี้ อันจาก็ไม่สามารถระงับอารมณ์ของเธอได้ หันตัวกลับไปหาเด็กชายตัวน้อย และเธอก็ดูเด็กสิบกว่าปี และไล่เด็กสิบกว่าปีออกไป จากนั้นเธอก็อุ้มเด็กชายตัวน้อย ตรงกลับไปยังที่รถอย่างเด็ดเดี่ยว มองดูเด็กน้อยที่สกปรก และเหม็นที่อยู่ในอ้อมแขน อันจาไม่ได้ทอดทิ้งเขา และตัดสินใจที่จะรับเด็กมาเลี้ยงชั่วคราว อย่างน้อยๆในตอนที่เธอยังอยู่ในแอฟริกา เธอจะสามารถดูแลเด็กชายตัวน้อยได้ดี เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป อันจาบอกว่า เธอกลัวว่าถ้าเธอไม่พาเด็กน้อยไป เขาจะต้องอดตายหรือหนาวตายในอนาคต เธอทนไม่ได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อเห็นเด็กชายตัวน้อยกำลังจะตาย อันจาก็กังวลเป็นอย่างมาก อันจาพาเขากลับไปที่โรงแรมของเธอ ซี่โครงทุกซี่บนร่างกายของเด็กสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน อันจาอาบน้ำให้กับเขา แต่เด็กผอมแห้งขนาดนี้ และร่างกายก็ป่วย อันจากังวลมากว่าเธอจะไม่สามารถดูแลเด็กชายตัวน้อยให้ดีได้ และที่กังวลมากกว่าก็คือ กลัวว่าเด็กชายตัวน้อยจะสละโอกาสที่จะมีชีวิตต่อไป ระหว่างการอาบน้ำหัวใจของอันจาก็เต็มไปด้วยความตกใจ ซึ่งร่างกายของเด็กน้อยคนนี้สามารถมองเห็นแผลเป็นได้ทุกที่ แขนขาและมือเท้าที่ลีบบางของเขาทำให้เขาไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกของกระแสน้ำได้เลย การมองดูร่างกายที่ผิวหนังหุ้มรอบกระดูกของเขา เป็นประจักษ์พยานถึงชีวิตที่น่าสังเวชของเขา แต่ในระหว่างกระบวนการทั้งหมด เด็กชายตัวน้อยไม่ได้ร้องไห้เลย แม้ว่าเขาจะยังเด็กมาก แต่เขาเข้าใจว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเขา ดีกับเขา และจะไม่ทำร้ายเขา ก่อนที่เด็กชายจะได้พบกับอันจา เขาจะเดินไปตามถนนและถูกกันให้ห่างออกจากทุกคน เขาต้องเอาตัวรอดด้วยการคุ้ยถังขยะข้างถนน และหาอาหารขึ้นราที่ผู้คนโยนทิ้งไป เพราะการกินอาหารที่ไม่สะอาดและเน่าเสียเป็นเวลานาน และการดื่มน้ำโคลนจากแอ่งน้ำข้างถนน เด็กที่ถูกทิ้งเหล่านี้มักจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานก่อนที่จะตายไปเพราะร่างกายฝ่อ เมื่อเด็กชายตัวน้อยได้รับการช่วยเหลือจากอันจาและถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงที่เด็กคนนี้รอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ เขาขาดสารอาหารเรื้อรัง ส่งผลให้เกิดการฝ่ออย่างมากในทุกส่วนของร่างกาย โดยปกติแล้วเด็กที่มีอายุเกือบสองขวบจะมีน้ำหนักมากกว่า สิบ กิโลกรัม แต่เขามีน้ำหนักแค่ สองจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น นอกจากนี้ร่างกายของเขายังมีโรคมากมาย ซึ่งตามเหตุผลทั่วไปแล้วเขาอาจจะตายไปตั้งนานแล้ว เด็กชายตัวน้อยถูกถ่ายพยาธิ ถ่ายเลือด และได้รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล และอาการของเขาก็ค่อยๆคงที่ ระหว่างทางกลับเพื่อนคนหนึ่งได้ตั้งคำถามกับการกระทำของอันจา เขาพูดว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่เห็นด้วยกับแนวทางของคุณ และการช่วยชีวิตก็เป็นเรื่องอันศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณคิดเรื่องอนาคตของคุณและเขาดีหรือยัง คุณจะเลี้ยงดูเขาไปตลอดชีวิตหรอ เมื่อต้องเผชิญกับคำถามของเพื่อน อันจาก็ครุ่นคิด แล้วพูดว่า ฉันก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย แต่ก็ต้องทำแบบนั้น ไม่งั้นจะต้องตำหนิตัวเองอยู่ในใจไปตลอดชีวิต แม้ว่าฉันจะไม่สามารถดูแลเขาไปได้ตลอดชีวิต แต่อย่างน้อยในช่วงที่ฉันอยู่ในแอฟริกา ฉันก็จะดูแลเขาให้ดี ได้ยินคำเหล่านี้แล้ว เพื่อนก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม และพาอันจากับเด็กชายตัวน้อยกลับไปที่ที่พักของพวกเขา อันจาไม่กล้าที่จะให้อาหารกับเด็กน้อยมากเกินไปในช่วงแรก เพราะกลัวว่ากระเพาะอาหารของเด็กน้อยจะรับไม่ไหว หลังจากการดูแลอย่างระมัดระวังของอันจา ครึ่งปีให้หลังเด็กชายตัวน้อยที่เหี่ยวแห้งราวกับกระดูก ร่างกายของเขาก็ค่อยๆมีเนื้อเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่อยู่ด้วยกันเป็นเวลาครึ่งปี อันจาก็ได้พัฒนาความรักอย่างลึกซึ้งต่อเด็กชายตัวน้อยคนนี้ และเด็กชายตัวน้อยก็พึ่งพาอันจา ดังนั้นอันจาจึงตั้งชื่อให้เด็กชายคนนี้ว่าโฮป ทั้งยังรับเข้ามาเลี้ยงอีกด้วย ภายใต้การดูแลประจำวันของอันจา โฮปได้กลับมามีชีวิตเป็นเด็กปกติอีกครั้ง มีบุคลิกที่มีชีวิตชีวาและร่าเริง เด็กชายตัวน้อยที่เกือบตายคนนี้ได้ให้การกระตุ้นที่ดีแก่อันจามากมาย เธอมุ่งมั่นที่จะช่วยเด็ก และตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อเด็กหลายพันคนที่ได้รับการปฏิบัติในฐานะเด็กกาลากินีเช่นนี้ อันจายังอยู่ในแอฟริกาเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ทุกข์ทรมานของแอฟริกา และตัดสินใจอย่างกล้าหาญที่จะอยู่ที่นี่ต่อ คอยดูแลโฮปต่อไป และจะตั้งหน่วยงานช่วยเหลือเพื่อรับดูแลเด็กที่ถูกทอดทิ้งเหล่านี้ การเคลื่อนไหวของอันจาได้ถูกต่อต้านอย่างมากจากเพื่อนของเธอ พวกเขาคิดว่าอันจายังเด็ก และถ้าเธอเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เธออาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตที่ผ่อนคลายและมีสุขภาพที่ดีได้ แต่อันจาได้ตัดสินใจแล้ว เธอขายบ้านที่เดนมาร์กของเธอ และสร้างหน่วยงานบรรเทาทุกข์ในไนจีเรีย และก่อตั้งหน่วยงานนี้แล้ว เพื่อนรอบๆตัวของอันจาก็ได้มาช่วยด้วย และเด็กอีกหลายสิบคนก็ถูกรับเลี้ยงโดยพวกเขาในไม่ช้า และเด็กเหล่านี้ก็มีลักษณะเฉพาะตัว นั่นคือพวกเขาจะเป็นเด็กที่ถูกท้องถิ่นระบุว่าเป็นเด็กกาลากินี ชีวิตที่นี่ยากจนมาก ค่าใช้จ่ายของเด็กควบคู่ไปกับการที่จะต้องพาพวกเขาไปหาหมอ เงินออมส่วนตัวของอันจาก็หมดลงอย่างรวดเร็ว ต่อมา เรื่องราวของอันจาก็ถูกโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตโดยเพื่อนของเธอเอง ผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเหล่านี้ และผู้คนจำนวนมากก็ได้เห็นนางฟ้าที่สวยงามผู้นี้ หลายคนเริ่มบริจาคอาหาร เสื้อผ้า หนังสือ และเงินให้กับหน่วยงานช่วยเหลือแห่งนี้ ทั้งยังมีอาสาสมัครบางคนถึงกับไปที่หน่วยงานช่วยเหลือของอันจาเพื่อช่วยเธอดูแลเด็กๆเหล่านี้ พวกเขาอยู่ด้วยกัน เหมือนโรงเรียนอนุบาลที่เต็มไปด้วยความหวัง อันจาเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนอนุบาล และยังเป็นแม่ของพวกเขา พวกเขาเองก็เห็นอันจาเป็นแม่ของตัวเอง และอันจาจะปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับเป็นลูกของตัวเอง และการเติบโตที่ตามมาของเด็กชายตัวน้อย ได้กลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจจากทุกสาขาอาชีพ โฮปเป็นลูกบุญธรรมคนสุดท้องของอันจา แต่เขาก็มีวุฒิภาวะมากกว่าเด็กส่วนใหญ่ในวัยนั้น ตั้งแต่อายุยังน้อยเขาเรียนรู้วิธีในการเข้ากับผู้อื่น วิธีดูแลผู้อื่น และทำงานบ้านได้มากมาย ซึ่งเวลาอยู่ในโรงเรียน เขาไม่เพียงแต่มีเกรดที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังชอบที่จะเรียนรู้ และเขามักจะได้รับเลือกเป็นนักศึกษาสามดี คือความประพฤติดี การเรียนดี และสุขภาพดี ทั้งยังได้รับทุนการศึกษามากมายอีกด้วย ตราบใดที่มีความรัก โดยไม่คำนึงถึงสีผิว ไม่คำนึงถึงศาสนา และยังส่งความหวังไปทั่วทุกหนทุกแห่ง โฮปและเด็กที่ได้รับการช่วยเหลือนั้นโชคดีมาก พวกเขาได้พบกับผู้ช่วยชีวิตตัวเอง แต่ความแข็งแกร่งของอันจาเองก็ลดลงเสมอ เด็กหลายหมื่นคนในแอฟริกายังถูกบังคับให้ต้องเร่ร่อน เธอสามารถช่วยได้เพียงส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งยังมีเด็กอีกหลายคนในแอฟริกาที่ไม่ได้รับความสนใจและได้รับการช่วยเหลือจากสาธารณชน แม้ว่าการกระทำของเธอไม่ได้เปลี่ยนใจชาวบ้านไปอย่างสิ้นเชิง แต่เด็กยากจนเหล่านี้ในที่สุดก็มีที่หลบภัย ซึ่งที่นี่พวกเขาจะได้รับการปกป้องที่ดีที่สุด ในการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างสมบูรณ์ก็คือการศึกษา หลังจากการแก้ปัญหาด้านอาหารและเสื้อผ้าในพื้นที่ที่ล้าหลังได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้พวกเขายอมรับกับความคิดใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแนวคิดของตัวเองไปอย่างสมบูรณ์ เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมดำเนินต่อไป เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้